คุณเคยได้ยินเสียงหัวเราะไหม ไม่ใช่เสียงหัวเราะร่าเริงแบบมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่เย็นเยียบ สั่นประสาท เหมือนน้ำแข็งบาดลึกเข้าไปในกระดูก เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเองที่หอพักเก่าๆแถวลาดพร้าว หอพักที่ร่ำลือกันว่ามีผีสิง คืนนั้นผมกลับมาดึกมาก เหนื่อยล้าจากการทำงาน อยากจะรีบอาบน้ำนอนให้มันรู้แล้วรู้รอด พอเปิดประตูห้องเข้าไป สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเย็นยะเยือก ทั้งๆที่อากาศข้างนอกอบอ้าว ผมเดินตรงไปยังห้องน้ำ ถอดเสื้อผ้า เตรียมจะเปิดน้ำ แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะก็ดังขึ้น หัวเราะคิกคัก เบาๆ แว่วมาจากในห้องน้ำ ผมตัวแข็งทื่อ หันไปมองประตูห้องน้ำที่ปิดสนิทอยู่ ผมอยู่คนเดียวนะในห้องนี้ ไม่มีใครอยู่ ผมค่อยๆ เอื้อมมือไปเปิดประตู ภายในห้องน้ำมืดสนิท ไม่มีอะไรผิดปกติ ผมกดสวิตช์ไฟ แสงสว่างสาดส่องไปทั่ว แต่ความรู้สึกขนลุกขนพองยังคงอยู่ ใครน่ะ ผมถามออกไป เสียงของผมสั่นเครือ ทันใดนั้นเอง เสียงหัวเราะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิม ชัดเจนกว่าเดิม ราวกับว่ามันอยู่ข้างหูผม ข้าอยู่นี่ไง ข้างในตัวเจ้า ผมแทบจะกรีดร้องออกมา ผมรีบปิดประตูวิ่งออกจากห้องไปทั้งอย่างนั้น ไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง หลังจากวันนั้น ผมย้ายออกจากหอพักนั้นทันที แต่เสียงหัวเราะนั้นมันยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ ผมไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรจากผม แต่ที่ผมรู้ก็คือ มันยังไม่หายไปไหน มันยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวผม รอเวลาที่จะกลับมาหัวเราะให้ผมได้ยินอีกครั้ง และคุณล่ะ คุณเคยได้ยินเสียงหัวเราะจากห้องน้ำที่ไม่มีใครอยู่บ้างไหม บางทีมันอาจจะอยู่ใกล้คุณกว่าที่คุณคิดได้ รอฟังเรื่องเล่าต่อไปของผมให้ดี เพราะครั้งหน้าอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้